ขยันเฮ็ดทุกอย่างทุกแนว คนสวยนี่ ยูทูบเบอร์ <laughs> ยูทูบเบอร์เฮ็ดได้ทุกอย่าง <laughs> ทำได้ทุกอย่าง หนาว มื้อนี้ฝนก็สิตกครึ้มๆ โอ้ย อากาศแหม หนาวหนาว มันหนาวมาปุ๊บปั๊บนี่แหละ มันหนาวเฮ็ดให้เฮาบ่สบายเด้แบบนี้ อากาศ อันนี้เพิ่นเอิ้นปุ๋ยคอกงัว ปุ๋ยคอก เอาไปใส่ผัก เอาไปใส่นา เอาไปใส่ไร่อ้อยเนาะ พุ้นน่ะ บ่ได้เสีย ได้เบิดซุอย่างซุแนว ทำปุ๋ยทำประโยชน์ ใส่ไร่ใส่นา ใส่สวน ใส่ผักก็งาม ปลูกผักปลูกหยังนี่ ใส่ปุ๋ยคอกนี่แหละ มันค่อยงามดี ต้นก็ใหญ่ ปลูกมะเขืออยู่บ้านบ่มีปุ๋ยใส่ ปุ๋ยคอก เพิ่น เห็นบ่พี่น้อง บ่ได้เสียเด้นะ ทำความสะอาดไปในโตพร้อม เอาไปทำประโยชน์ได้อีก ทำความสะอาดให้คอกเพิ่นสะอาด คอกวัว ขยัน ขยันแล้วก็ พุ้น เฮ็ดอยู่จั่งซี้แหละ ออกไปท่งก็ไปเสียหญ้าอ้อย ปลูกฮอดแตงโม เบิดละไปแตงโม คือเห็นอันโพดหน่วยใหญ่ๆ เบิดละยัง แตงโม แตงโมปลูกใส่ป่าอ้อย ปลูกใส่สวนอ้อยไว้ ก็ได้กินเนาะ ปลูกไว้หม่องใดก็ได้กิน แตงโมน้อยๆ แตงโมน้อยๆ หวาน ของแม่บัวเลิศเบิดละไปบุ เห็นเพิ่นโพสต์ลงมื้อนั้นก็คือยังเก็บมาได้บักหลายหนึ่งเต็มรถ นี่มันขายเบิดละบุ โอ้ ของสวนเพิ่นอื่นบ่ สวนข้างๆ กัน ว่าแม่นของแม่บัวเลิศ หน่วยโคโลเคเล มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นั่นก็ได้ สวนพ่อใหญ่ดุล อยู่ข้างๆ กันกับแม่บัวเลิศ หวานเด้ แตงโมเพิ่นแถวนั้น แตงโมน้ำหมอกมันหวานยามนี้ นั่นล่ะพี่น้อง ใช้ประโยชน์ได้เบิดซุอย่างซุแนว ฝุ่น ปุ๋ยคอก มีประโยชน์ทุกอย่าง ไม่ต้องทิ้ง บ้านเฮา อีสานบ้านเฮา เอาไปเฮ็ดใส่ไร่ใส่นานี่งามคัก ต้นไม้ต้นมะม่วงก็ดกดก ปีนี้บ่ว่าของไผ ปีนี้มะม่วงดก หน่วยหลายเลย